สวัสดีค่ะ
สวัสดีพูดเสียงดังด้วยครับ
สวัสดีครับ
ดีมากครับ
เอย่าบ้างเอย่าสวัสดีค่ะ พูดด้วยลูกพูดด้วยสวัสดีค่ะ อันนี้มันออกห้าวเนาะ ลูกโลกล่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
ที่มีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึก
ดี
รถกระบะ
วันนี้เรานั่งดูโชว์ยาวๆแล้ว
เลโก้
ปั๊มน้ำมัน
เอสโซ
พระ
ชมัชโย
น้ำมะขามเปียกนี่ใครชอบลูก
ใครชอบมะขามเปียกเปรี้ยวนะเปรี้ยว
คุณพ่อชอบน้ำมะขามเปียกด้วย
ไม่ใช่เหรอ
พ่อท้องไม่ผูกนะลูก
ท้องไม่ผูกไม่ผูก
เย็นเย็นเขียวเขียวคุกขะสนามหญ้าตากน้ำค้าง
ไม่ใช่
กินได้ไหมลูกกินได้ไหม
กินได้ไหม
กินได้กินได้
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 บดแก้ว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย